ทุกคนจริง ๆ แล้วนางบีเชื่อค่ะว่ามันเป็นคนไทยเลยแหละ มันแค่เข้ามาปั่น อยากเทสภาษาอังกฤษกับกู จริง ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนว่าไหมคะ อยากจะเข้ามาเทสภาษาอังกฤษ เป็นคนไทยนี่แหละ เออ อยากจะเข้ามาเทสภาษาอังกฤษกับกู จริง โดนเทสกลับเป็นไงอะไปเอาน้ำมาให้มามีก่อนนะคะ ลองของอีหลีค่ะ อยากจะเข้ามา เทสภาษาอังกฤษ ว่ากูจะเป็นยังไง จริงค่ะทุกคน มันนี่แหละ อยากมีตัวตน อยากมีแสง มึงอยากเกิด มึงต้องเปิดหน้าจริงไหมควาย มึงอยากเกิด มึงต้องเปิดหน้ามึงมา กูจะบอกให้ หนูเจ๊จ๋า Mommy want pee pee, come here first.